เรื่องลับวิญญาณหลอน ตอน เส้นทางสายใหม่ ผมเป็นเด็กมัธยมปลาย ตอนนี้อายุก็จะสิบเจ็ดปีแล้ว เคยดูรายการผีมาก็มาก แต่ก็ไม่เคยเชื่อครับ จะว่าลบหลู่เลยก็ว่าได้ เวลาเพื่อนบอกว่าเคยเจอผีหรือปู่ย่าที่เชียงใหม่ เล่าเรื่องผีให้ฟัง ผมก็จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ จนมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับผม เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมนั้นเชื่อเลยว่า ผีน่ะมีจริง วันหนึ่ง ผมกลับบ้านที่เชียงใหม่ ส่วนมากวัยรุ่นที่นั่นก็จะชอบขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยว ผมก็เช่นกันครับ วันนั้นผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเที่ยว แต่ระหว่างทางฝนมันดันตกครับ ด้วยความที่กลัวว่าตัวจะเปียก เดี๋ยวแม่จะด่า เลยหาที่จอดพักรถก่อน ก็ไปเจอศาลาเล็กๆข้างทาง จอดไปได้สักพักหนึ่ง มองรอบๆไปก็เจอเส้นทางตัดใหม่ ซึ่งผมก็เกิดความสงสัยแล้วครับว่า มันมาได้ยังไง เพราะจำได้ว่าเส้นทางตรงนี้มันน่าจะก่อสร้างเสร็จไปนานแล้ว แต่กลับยังมีป้ายกั้นเขียนว่า ขออภัย ทางยังไม่สะดวกให้ใช้งาน ผมก็งงสิครับ แต่คิดว่าเขาคงลืมเอาป้ายออกแน่ๆ รอไปสักพักหนึ่งจนฝนมันเริ่มซา ตอนนั้นเวลาก็ปาเข้าไปหกโมงเย็นแล้ว บรรยากาศนั้นโพลเพเริ่มมืด เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาว ผมจึงตัดสินใจเอาวะ ไปทางตัดใหม่นี่ละ แล้วผมก็ค่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านป้ายกั้นไป เส้นนี้เปลี่ยวโล่ง เพราะไม่มีใครเข้ามาเลยนอกจากผมคันเดียว วิ่งไปได้สักพักหนึ่งฟ้าก็เริ่มมืด จนผมนั้นต้องเปิดไฟหน้ารถครับ จังหวะที่เปิดไฟไฟก็ส่องไปทำให้ผมนั้นเห็นครับ ผู้ชายรูปร่างสูงผอม ไว้ผมยาวแบบนักร้องวงล็อกกำลังเดินกระเพกกระเพกอยู่ข้างทาง ผมเลยกะว่าจะไปทัก ถ้าบ้านพี่เขาไปทางผ่านก็จะได้อาสาไปส่ง ผมขี่เข้าไปใกล้ๆ แล้วก็บีบแตรพร้อมกับเปิดไฟสูงให้เขารู้ตัว เขาก็หันมาครับ แต่สิ่งที่ทำให้ผมช็อกสุดขีดนั่นก็คือ เขาหันมาแต่หัว ตัวนั้นก็ยังเดินกระเพกกระเพกต่อ เขามองจ้องผมอยู่สักครู่หนึ่ง ผมรู้ทันทีเลยครับว่าผมโดนผีหลอกแล้ว คือมันเสียวว่าไปทั้งหลักสันหลังเลยทีเดียว ตอนนั้นผมรีบบิดแซงไปอย่างไว จนผมคิดว่าน่าจะพ้นแล้ว แต่ไม่ครับ ภาพที่เห็นในกระจกหลังนั่นก็คือ เขาวิ่งตามมาอย่างไวเช่นกัน ทั้งที่ผมนั้นบิดไปตั้งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ผมเลยบิดต่อไปอีกจนเขาหายไป นี่ถ้าถนนมันไม่ใหม่ไม่เรียบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรอดกลับไปบ้านไหม ผมตกใจมากใจเต้นรัว เหงื่อแตกเต็มตัวไปหมด กระหายน้ำแล้วก็เหนื่อยล้าสุดๆ ยังบอกไม่ถูกเลยครับ พอกลับมาถึงบ้านนั้น พ่อกับแม่นั้นก็รีบเข้ามาหา สีหน้างั้นหงุดหงิดปนกังวลใจ พร้อมกับพูดเสียงดังว่า เฮ้ยกูตามหามึงตั้งนานน่ะทำไมกลับดึกขนาดนี้วะหายหัวไปไหนวะมึงอะ ผมมองนาฬิกาซึ่งมันเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วผมก็ตกใจสิครับอะเพราะจำได้ว่าตอนออกจากบ้านไปตอนสี่โมงเย็นไปที่นั่น ทีนี้ฝนมันตกก็รอฝนหยุดตกจนกลับมาถึงบ้านนี่ก็น่าจะไม่เกิน สามถึงสี่ ชั่วโมงแน่ๆแล้วทำไม ผมถึงกลับมาถึงบ้านเอาป่านนี้เลยเนี่ย จังหวะที่พูดคุยกันอยู่ปู่ผมแกก็เดินมาแล้วพูดว่า มึงไปทางเปลี่ยวมาใช่ไหม ผมก็งงครับเลยบอกไปว่า
อ่ะครับปู่ ผมจอดพักรอฝนมันหยุดตกนะครับที่ศาลาแล้วก็กลับเส้นทางนั้นนะครับ
ยังไม่ทันที่ผมจะบอกปู่ว่าผมเจอผีปู่แกก็พูดว่า เจอเข้าแล้วละสิ ผมเงียบไปไม่ได้พูดอะไรต่อ ปู่ผมเลยถามเล่าให้ฟังว่า เส้นทางตรงนั้นนะ ตอนทำถนนพื้นเสร็จใหม่ๆนะ เคยมีแก๊งวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แข่งกัน มันก็มีคันนึงอะนะ ที่เสียหลัก พุ่งเข้าไปข้างทางอะ ทำให้คอมันขาดกระเด็น ชาวบ้านบอกว่าส่วนมากรถยนต์จะไม่เจออะไรนะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ย เจอกันทั้งนั้น จนตอนเนี้ยก็ยังไม่ค่อยมีใครผ่านเส้นนั้นกันนะ ปู่ยังบอกอีกว่า นี่ยังดีนะที่เขาแค่วิ่งตามรถ บางคนเนี่ยเจอมาซ้อนท้ายตามกลับบ้านเลยแหละ บางคนก็ถูกเขาบังตาไม่ให้กลับบ้าน หายไปเป็นหลายวันก็มี ผมฟังแล้วก็ขนลุกสิครับ โชคดีของผมที่ยังกลับบ้าน แล้วก็มาถึงบ้านได้ หลังจากวันนั้น ผมก็ทำบุญให้เขาครับ ผมไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไร ก็เลยได้แต่นึกภาพพี่เขา แล้วก็บอกในใจว่า อุทิศให้พี่คนนั้น กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ